ยินดียินดีและยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะดวงชะตาของคุณนะคะในเรื่องของโชคลาภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนกับว่ามาเป็นการช่วยเหลือชีวิตคุณอะนะแสดงว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณมีดวงโชคดีมีดวงโชคลาภเป็นดวงโชคดีเป็นดวงโชคลาภที่จะมาช่วยเหลือชีวิตคุณพลิกฟื้นพลิกผันไปสู่จุดที่ดีขึ้น เป็นไปได้เหลือเกินอาจจะส่งต่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เช่น อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ มีโอกาสไม่สบายนะ หรืออาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายหรือเสียเงินไปกับการเสียเงินเสียทองไปกับการเจ็บป่วยนะ การดูแลสุขภาพร่างกายอะไรก็แล้วแต่นะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเอ่ออาจจะเสียเงินในเรื่องของการที่อาจจะมีความขัดแย้งกับใครบางคน หรือใครยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืนนะเออหรือมีปากเสียงกับใครบางคน หรือติดขัดปัญหาทำการงานธุรกิจอะไรก็อาจจะขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้ง ไม่ราบรื่น ในปี หกเจ็ด มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้โชคลาภใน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 ส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นโชคลาภที่มาเพื่อนะ support มาเพื่อช่วยเหลือมามาเพื่อเป็นกำลังใจให้การใช้ชีวิตของคุณเออนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเหนื่อยเหมือนกันเนาะมีปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างเจ็บไข้ได้ป่วยมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนใครบางคนยืมเงินไปไม่ยอมใช้คืนนะหรือมีหนี้มีสินมีติดขัดปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างจนอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยใจแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภมีโอกาสจะมีเข้ามาให้คุณหายใจหายคอได้หรือว่ามีเข้ามาเพื่อให้คุณได้เป็นของขวัญเป็นกำลังใจหรือเป็นการเหมือนได้ช่วยเหลือชีวิตของคุณชุบชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอย่างไรก็ดีอย่าละโมบโลภมากเพราะโลภมากเดี๋ยวลาภจะหายได้นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภมีนะแต่เมื่อไหร่ที่จะละโมบโลภมากอาจจะลาภหายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดดีพูดดีทำดีนะ บุญกุศลที่คุณทำในสิ่งที่ดีจะส่งผลให้คุณได้รับความช่วยเหลือได้รับ การเปิดทางนะเปิดดวงนะเปิดโอกาสดีๆให้ชีวิตมีโอกาสในเรื่องของลาภลอยในเรื่องของเอ่อ ลาภจากการเสี่ยงโชคนะก็มีโอกาสได้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงอาจจะได้โชคลาภในแง่ของการช่วยเหลือจากบุคคลก็ได้นะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเนาะติดขัดตรงไหนขอยืมเงินยืมตังขอความช่วยเหลือจากใครมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นดวงโชคลาภของคุณถามว่ามีไหมมีมีจากความ คุณงามความดีของคุณบุญกุศลของคุณนะการคิดดีพูดดีทำดีของคุณการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดของคุณทำให้บุญกุศลในครั้งนี้หรือว่า ความดีงามในตัวคุณส่งผลให้จะมีคนช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักแล้วก็อาจจะเมตตาให้ความช่วยเหลือทำให้คุณได้ชุบชีวิตนะมีโชคมีลาภเข้ามาทำให้ชีวิตดีขึ้น happy ขึ้นมีความสุขมากขึ้นหรือปลดล็อกในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในชีวิตที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีทำให้คุณชีวิตพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วก็ happy มีความสุขมากขึ้นนั่นเองเออ ใครและคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ